ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็เดินตามเจ้าพ่อไปเลย เพราะว่าเจ้าพ่อจะต้องเอาจักรยานกับไอ้เก้าอี้ของพี่เนาะเอาไปให้กับฝั่งนั้นค่ะ เพราะว่าฝั่งนั้นเป็นที่โกดังเก็บของเก่าค่ะ เพื่อที่จะเอาไปส่งตามร้านที่เขาขายของเก่าให้กับไอ้ที่เขายากจนนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้เป็นโกดังที่เก็บของค่ะ ตอนนี้เจ้าพ่อก็เอาพลาสติกไปทิ้งก่อนนะคะ แล้วก็ของลงค่ะทุกคนนะ แล้วก็จะเอาของเก่ามาทิ้งที่นี่ค่ะทุกคน หรือเอามาเก็บไว้ที่นี่ค่ะ นี่ค่ะ ก็มีจักรยาน เพราะว่าลูกพี่ก็ใช้ไม่ได้เลยเนาะ ลูกพี่ตัวสูงก็เลยจักรยานเตี้ยค่ะทุกคน ก็จะเอามาส่งที่นี่นะคะ ก็จะมีป้ายแบบนี้นะคะ คือไอ้บัตรสีแดงค่ะ คือ rød นี่ก็คือบัตร rød นี่ก็คือสีแดงค่ะ ส่วนไอ้รถนี่ก็คือบัตรค่ะทุกคน นี่คือสิ่งที่เขาสถานที่ที่มาเก็บเอาของเก่าแล้วก็เขาก็จะเอาไปขายแล้วก็เอาเงินไปช่วยทางประเทศแอฟริกาหรืออะไรนะคะทุกคน เราไม่สามารถที่จะเข้าไปได้เพราะว่าพี่กลัวมาก พี่กลัวว่าเขาจะด่าพี่เนาะทุกคนนี่เราก็จะมาแยกอย่างนี้อย่างนี้แล้วก็เสื้อผ้านะคะ เสื้อผ้าเก่าๆนะคะ ทุกคนเราก็จะเอามาทิ้งอย่างนี้ค่ะ นี่คือเสื้อผ้านะคะ ก็จะเอามาจัดเสื้อผ้าสะอาดสะอาดหรือไม่ก็รองเท้า อันนี้เป็นเสื้อผ้าของผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็จะมีไอ้เสื้อผ้าของเด็กก็จะมีนี่ค่ะ ของเด็กก็จะมีรูปของเด็กให้เราเอามาทิ้งอย่างนี้นะคะ แล้วเขาก็จะเอาไปแจกกับเด็กที่ประเทศแอฟริกานะคะ ที่เขายากจนนะคะ ก็มีหลายๆคนนะคะที่เอาไอ้ของมาทิ้งนะคะ ทุกคน นี่ของมาทิ้งก็คือให้มันอย่ารกบ้านนะคะ ทุกคนก็มีไม่ว่าจะเป็นหนังสือหรืออะไรนะคะ พอมาถึงเขาก็จะ ติดป้ายขายเลยค่ะ ว่าถ้าใครจะมาเอาไปอ่านก็ช่วยก็แล้วแต่นะคะ ว่าเจ้าหน้าที่เขาจะเรียกเอาเท่าไหร่ค่ะทุกคนนะคะ ก็ถามแฟนพี่ว่าเอาอันนี้ไปทิ้งเหรอบอกว่าไม่จะเอาอันนี้เขาจะมาดูเก้าอี้ที่เราเอามาทิ้งนะทุกคน นี่ทุกอย่างก็คือที่นี่ค่ะทุกคน เอามาเก็บไว้ที่นี่นะคะ ทุกคน และเจ้าหน้าที่ก็จะคัดกรองเองค่ะทุกคน นี่ค่ะ โต๊ะสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ แล้วก็ราคาก็ไม่แพงด้วยค่ะ บางคนเขาเด็กน้อยเนาะเด็กน้อยเขาก็จะพากันมาซื้อที่นี่ค่ะ แล้วก็พากันเอาไปแล้วก็ไปประดับที่บ้านของเจ้าของโดยที่ไม่ต้องซื้ออะไรแพงๆนะคะ แล้วก็ไปทาสีเอาใหม่ค่ะทุกคน นี่ค่ะคือประเทศเดนมาร์กค่ะทุกคนทั้งเก้าอี้ทั้งอะไร ดีไม่ดีคุณอาจจะได้ฟรีก็ได้นะคะทุกคน โอเคค่ะ คลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะ ขอฝากช่อง Wanapa Danmark ด้วยนะคะ ทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และก็ช่วยเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะคะ ทุกๆคลิปเลยนะคะ พี่ขอขอบคุณมากค่ะ ขอกราบขอบคุณมาก สวัสดีค่ะ บาย